เอาคำเป่าอีก
นี่มันอยู่ไกลเจ้าใจร้อน เจ้าใจร้อนได้มือเนี่ย
ขยับขยับ
มามามา
จะยางไว้หลาย
ให้โยกเจ้าเก้าขาซาซาเนี่ย
ย่างกันได้ก้าวไปลงผักกาด
มันคือบ่มีเสียงหรอก
อันนี้เป็นแม่ได้ดอกเนาะ กินของก็ปีกให้กับเสียบด้วยเหรอกินอะไรเนี่ยเขาได้ดอก
ฝรั่งมาจากไหนอ่ะ ไปนามาเหรอ
เอาสาวๆหันหน้ามาหน่อย จะไปอัพลง YouTube
พี่เตี๋ยวน้องคือรถน้ำนี่
ห้ามบรรจุเขาระบุเลยเนี่ยว่าห้ามเกินสาม เขาให้เกินสามนี่แม่
เอาถ่าย
อะไรวะได้สวยหรือยัง
เดี๋ยวเด็กถ่ายวิดีโอเหรอ
เออ
ระวัง
โอ๊ยเป็นเสียงแหบ ส่งเสียงหน่อยส่งเสียงหน่อย เออนั่นจ้ะ ไม่ค่อยหยิกเกินส่งเสียงหน่อย เออ ไม่ค่อยว่าเงียบเหงาเนี่ยไม่ค่อยว่าเงียบเหงา
เอาจากกระหอนเจ้าไม่ใช่
เจ้าเขาเบ้า
เจ้ากระเบ้าท้าเบ้า ฉันเบาเร็วไปขอโทษ
เอาไป
เสียงไม่ใหญ่แสงร้องเพลง
โอ้ยดีนะแม่ โฮมโฮมนะแม่
โอ้ย กล้องกระมุนแต่ผู้บังก็จะตาไล่แล้วเนาะ
ไปซ่าๆไปเรื่อยๆตอนเฮ็ดบุญได้โทรหาอีนี่
บรรยากาศเพลง
ยังว่าอาบอกว่าป่วยเด้อล่ะแต่เนี้ยมาขามหลาย
ไอวิดีโอเดี๋ยว คนละมุมว่าแต่ มันวิวเดียวกัน
เขาบอกแล้ว
ใส่ห่อข้าวห่อน้ำเด้ ใส่ห่อข้าวห่อน้ำ เอาห่อข้าวห่อน้ำมา คนพิการมันย่าง
ก็ได้ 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 ดีแล้ว แล้ว แล้วงาน เอาหยังมาปูละ จุดเทียนเลย
บอกปักธูป มีแนวปักธูป
จุดเทียนเลย จุดไฟเลยครับ เอานิมนต์ขึ้นเลยศาลาอาจารย์ เอานิมนต์เลยครับ นิมนต์นะ
ค่อยๆ เว้ากันนะ หลวงพี่น้อยนี่กลับบ้านมื้อใดเนาะ ผมว่ายาก ถ้ามันยากไปก่อน เดี๋ยวรอบหลังผมก็จะได้ไปคือเก่าล่ะ ให้มันง่าย
ๆ มานิมนต์นี่เลย จับที่นี่สององค์ ที่นี่สององค์ อยู่พุ่นองค์หนึ่ง หลวงพ่อน้อย เอาเรามองลาด มาลาดนี่ มาลาดไป ลาดข้างบน อยู่บนเออ เอาจับสององค์ เอา เราสวดบรรจุแล้วหลวงพ่อเข้าใจบ่ล่ะ การสุวรรณบ่มาพี่เว้ย จับสละก่อน สละก่อน สละก่อน บ่ต้องไพ่ดอก บ่ต้องไพ่ดอกนะว่าเอาไว้สละมันจุด เอาให้เพิ่นสิจับนำกัน เอาไป โอ้ ไม่เลยก็บ่ จุดเทียนยัง เอา เดี๋ยวก่อน พร้อมก็บอกเด้อพร้อมมาพร้อมบอกเด้อ เรายังบ่จุดพร้อมทูบตั้ง
เล่นไปหลายตีลังกาอยู่ก็เห็นสิ
ถือว่าถอดแค่ขอโทษมันเจ้า ต้องเสียงเขาก็ได้ไปมาตั้งได้เจ้าตั้งได้บ่เสียง
ช่างนี่ก็ได้ตัว
เสียบแค่เข้ามานั่งก็ได้ไหม
ขึ้นไปว่าทำอะไรอ่ะ ขึ้นไปว่าทำอะไรอ่ะ
เรื่องกันละเขาอยู่ดี
ไม่เป็นหยังดอก
เดี๋ยวก็เสียบใส่
เสียบใส่ใส่ละพ่อใหญ่
มองเสียบง่ายๆน่ะ
เอา มีมนต์ตั้งนะโมก่อน
โอ้ยเทียนดับแล้วไม่แปลง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ปัญจขันธารูปขันโตเวทนาขันโตสัญญาขันโตสังขารขันโตวิญญาณขันโต สัตโมรูปขันโตยังกินจิโรปังอธิตานาคตาปัญจุปันนัง จันทังวาปหิตาวาโอลาลิกังวาจุโกมังวา ทังวาป
จะเป็นโรคเบาหวานเลย ทิ้งไว้ลงน้ำทะเล
จังอภิยัง
แม่ก็จะเอาอันนั้นเด้อทิ้งไป เขาเป็นโรคมะเร็งแล้ว มะเร็งก็ไปน้ำทะเลเบาหวานก็ไปได้อะไรอ่ะ ได้อะไรอ่ะ ได้อะไร
ไปก่อนไปก่อน
กินอะไร กินด้วยกินอะไร
เกาคูแล้วเกาคูแล้ว
ติมัสมิงกายเยเกสาโร
ใส่แล้วใส่แล้วก็เอา
ตันตาตะโตมังสังนาโนอาติอาติเมจังวะกังอัตยัง จักนังกิโลมะกังปิหตังปะปะสังอาสังตังสังคุณังสัญญาตังเสตังเสตังโสจิตังเสโต โสอาโสวะสาเกโนจิงกาดิการติกาโมตังมัตตกิสลุงกันติ อาเตียน อาเตียนิจาวตสังขาราปาตวยธรรมิโน โอปาจิตวานิโรจันติเยสังโอปัสโมสุโข อาเตียนิจาวตสังขาราปาตวยธรรมิโน โอปาจิตวานิโรจันติ
ต้องจุดเราต้องจุดเราเพราะไหล
โมสุโข อาเตียนิจาวตสังขาราปาตวยธรรมิโน โอปาจิตวานิโรจันติเยสังโอปัสโมสุโข
มันดูดดึงเลยมันก็ได้มัดบ่ มัดก็แก้ออก จงไว้เขานะเดี๋ยว
ว่าในเบิดแน่ตลาด
ผมเขาเนี่ย
เอาซ้อมถวายเพิ่นเลยเด้อ บ่ ว่าก็ได้ว่าก็ได้บ่ว่าก็ได้
แต่เขาถวายหลวด ว่าอะไรล่ะ
นี่ก็ถวายคนเนี่ยคนเดียวเลยจะได้ถวายใช้หมอนอ่ะนะผ้าน้ำเสียบใช้หมอนก็ได้เสียบอ่ะ น้องที่สองน้อง น้องอะไรคล่องมาที่มาคล่องมาบ่ คล่องแก้วก็มาที่น้ำ ถวายเป็นก้อน
ถวายไปเชียนนะ ไปเชียนนี่ก่อนเนี่ย
จะไปใจห้อนต่อห้องเฮ็ดมาเดือนนึง
เตรียมมาตั้งโดนแล้ว
เดือนนึงไปแล้ว
ไปเชียนหมอนก็ปัจจัยให้เพิ่น
ยก มันบ่ทันได้ว่าเด้
บ่ได้ก้าวดอกบ่ได้ก้าวดอก เอาอัน
น้ำก่อน รับพรน้ำพร
อยากมันเบิดรอด ไปถึงแม่ ไม่ยงไม่ยพาเอ้ยลูก เต้าเฮ็ดบุญอุทิศส่วนกุศล ไปฮอดในถึง ลูกเต้าไปทำมาค้าไป ลำลำรวยทุกผู้ทุกคน
พอนั่งลงสิ นั่งคุกเข่านะเอารองเท้ารองเข่าอ่ะ
ไปก่อน รีบไปนะรีบ รีบ
เจ้าจะถูกการนะครับ
ว่าแล้ว
พอได้ลูก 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 มันมีแล้ว พอได้ลูก
มาทางนี้แน่ เป็นหยัง ทางนี้ก็บ่มาจักเทื่อ
ผมบ่เคยมาให้พี่น้องหรอก
วันวัน วันวันวัน วัน
วันไปเลย วันนี้ก็แล้วไป แล้วมาเปลี่ยนสลากอะ เดี๋ยวก็แล้วไป ถ้าอยากให้มันรู้ว่าปอมัดละ จะวางจะเท้าคนจะเฝ้า ลางคนก็สั่งปล่อยไว้แบบนี้มันน่ะ แก้วก็อย่าลืมเด้อ แก้วมาจากไสเอาไปหม่องหั้นเด้อ